มากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่า P Bidding Auction House ออนไลน์แห่งแรกในเมืองไทย เว็บไซต์ที่จะทำให้คุณได้เข้าสู่โลกของการสะสมอย่างถูกต้อง น่าเชื่อถือและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อฟุตบอลแนววินเทจ ลายเซ็น หรือว่าการ์ดนักเตะ หากคุณเป็นนักสะสมตัวยง สมัครสมาชิกได้ฟรีที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ
มึงเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นๆเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไลค์เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลัง Hybrid พร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนนานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือน วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางท่านที่ติดตามดูบอลกับแนทและอยากจะให้ธีมรายการกลับมาเป็นแบบลงเสียงนะครับ ยังไงคลิปแบบนี้กลับมาหายคิดถึงกันในวันนี้นะครับ คือระหว่างที่คลิปนี้เริ่ม on จนถึงประมาณบ่ายสามตามเวลาที่ไทยในวันนี้นะครับ ผมอยู่บนเครื่องบินนะครับ เพราะว่ากำลังเดินทางไปที่อังกฤษนะครับ ไปรับชมเกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่ King Power Stadium ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ ก็เลยไม่สะดวกที่จะอัปเดตข่าวตลอดรอบคืนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็เลยเป็นคลิปลงเสียงมาฝากกันนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราก็มีเรื่องราวของศูนย์หน้าดาวรุ่งที่แฟนๆเริ่มพูดถึงกันเยอะในเวลานี้อย่างเอธานวีทลีย์มาเล่าสู่กันฟังครับ เด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีคนนี้ลงสนามในเกมที่ยูไนเต็ดเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สี่ต่อสอง นะครับ แล้วก็ลงเล่นในฐานะตัวสำรองในช่วงทดเวลาการแข่งขันนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะจาก Academy United คนที่ สองร้อยห้าสิบ ที่ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ครับ แต่ว่าทุกท่านก็น่าจะทราบว่าวีทลีย์เนี่ยคือดาวยิงตัวหลักของอดัมลอเรนซ์นะครับกุนซือของทีมชุด ยู สิบแปด เพราะว่าทำไป สิบสาม ประตูแล้วก็ สี่ แอสซิสต์ในทุกรายการตามข้อมูลจากเว็บไซต์ Transfer Market นะครับ โดยผลงานเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่การทำแฮตทริกใส่ทีมชุด ยู สิบแปด ของลิเวอร์พูลก่อนที่ยูไนเต็ดชุดเล็กนะครับจะเอาชนะในเกมนั้นไปได้ เก้า ประตูต่อหนึ่งครับวิทลีย์เกิดที่สต็อกพอร์ตนะครับในปี สองพันหก ครับ แล้วก็เพิ่งจะมาร่วม Academy ของ United เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็นอกจากจะลงเล่นให้กับทีมชุด ยู สิบแปด แล้วนะครับ วิทลีย์เองก็ยังได้โอกาสขึ้นไปเล่นให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ จุดเด่นของวิทลีย์นั้นน่าจะอยู่ที่การวิ่งหาช่อง วิ่งทำทาง พักบอล ลูกกลางอากาศ และก็การทำประตูครับ ซึ่งแม้ว่าจะยังไม่ใช่ศูนย์หน้าที่สมบูรณ์แบบแน่ๆล่ะแต่ว่าการได้ถูกเลือกขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่บ้าง แล้วก็ได้โอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้ว นั่นไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอนครับ แต่ว่าการขึ้นมาเป็นที่รู้จักของเอธานวิทลีย์ให้เทียบเท่ากับคอบบี้เมนูซึ่งอายุเท่ากันหรือแม้แต่อเลฮันโดรกานาโช ทุกอย่างยังคงต้องใช้เวลานะครับ ประเด็นสำคัญก็คือวิทลี่เนี่ยยังคงต้องเรียนหนังสือนะครับ แม้ว่าจะเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพไปแล้วก็ตาม แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังต้องทำอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือการเล่าเรียนหนังสือนะครับ เขาต้องการเรียนจบในสาขาการตลาดครับ แล้วก็ต้องเดินทางไปเรียนหนังสือในทุกๆเช้า แล้วก็แบ่งเวลามาฝึกซ้อมฟุตบอลด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบกับชั้นเรียนของบ้านเราก็คงจะประมาณชั้นม หก นั่นแหละครับ แต่ว่านิค ค็อกซ์นะครับหัวหน้าฝ่าย Academy ของ United ก็แซวว่าเขาเนี่ยคงจะภูมิใจมากๆเวลาไปเจอเพื่อนในชั้นเรียน เพราะเขาเนี่ยนะครับสามารถจะบอกเพื่อนได้แล้วแล้วว่าเขาเนี่ยได้เล่นทีมชุดใหญ่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับส่วนคำถามที่ว่าใครกันเป็นคนที่ปลุกปั้นเอธันวิทลีย์ขึ้นมานะครับ ส่วนนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับอดัมลอเรนซ์นะครับ ซึ่งเป็นโค้ชชุด ยู สิบแปด ครับ เช่นเดียวกับโคลินลิตเทิลนะครับ ซึ่งเป็นโค้ชชุด ยู สิบแปด เช่นกัน แต่ว่าก็เคยเป็นอดีตโค้ชชุด ยู สิบสาม ให้กับยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็รวมถึงหัวหน้าฝ่าย Academy อย่างนิค ค็อกซ์เองครับ โดยที่ค็อกซ์นะครับ แล้วก็เดเรนเฟลเชอร์จะเป็นคนประเมินว่าใครเนี่ยมีประสิทธิภาพพอที่จะไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้บ้างครับ จากนั้นเอริกเทนฮากก็จะเป็นคนพิจารณาโอกาสของการมีชื่อติดเป็นอย่างน้อยตัวสำรองของทีมชุดใหญ่ เพราะว่าก่อนหน้าที่จะได้ประเดิมสนามกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับวิทลี่ก็เคยมีชื่อเป็นตัวสำรองมาแล้วในเกมพบกับบอร์นมัธแล้วก็เกมนัดล่าสุดกับเบอร์ลี่เจ้าตัวก็ได้นั่งเป็นตัวสำรองด้วยนะครับฉะนั้นการได้ดูเกมอยู่ที่ข้างสนาม ซึมซับบรรยากาศต่างๆของการทำงานจริงอย่างน้อย มันก็เป็นแรงจูงใจที่จะทำให้ตัวเขาเนี่ยนะครับได้มีความมุ่งมั่นที่จะขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ได้ในอนาคตครับซึ่งวิทลี่ก็ออกมายอมรับนะครับว่าซีซั่นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอาจจะยังพัฒนาตัวเองได้ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ โชคดีนะครับที่ฤดูกาลนี้เขาได้ลงสนามต่อเนื่อง พัฒนาทั้งเทคนิคและก็สรีระของตัวเองร่วมกับทีมโค้ชอยู่ตลอดเวลา และการได้ลงเล่นเรื่อยๆ ก็ทำให้เขาเนี่ยนะครับมีความมั่นใจมากขึ้นครับ ส่วนการลงเล่นไม่ถึง สิบ นาทีในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในช่วงท้ายเกมเนี่ยเขาก็ได้ใกล้ชิดกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ โดยที่บรูโน่เนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยมีเวลา เก้า นาทีนะ และฉันเนี่ยจะพยายามทำให้นายเนี่ยยิงประตูให้ได้ ซึ่งมีช็อตนึงนะครับที่บรูโน่เนี่ยเกือบเปิดให้วิทลี่เข้าชาร์จได้แล้ว แต่ว่าติดบล็อกกองหลังออกไปซะก่อน แต่วิทลี่ก็เชื่อนะครับว่าเขานี่นะครับจะสามารถทำประตูให้กับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ นักเตะ Academy ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือเป็นความภาคภูมิใจของสโมสรนะครับ และอนาคตของวิทลี่ก็ยังอีกยาวไกลครับ เชื่อว่าในช่วงปรีซีซั่นนั้นเราคงจะได้เห็นเด็กคนนี้ลงสนามให้กับเรามากขึ้น แต่ว่าจุดสำคัญที่แฟนๆ คงจะต้องฝากไว้ก็คือให้วิทลี่เนี่ยมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองทำงานหนักแล้วก็ทุ่มเทเพื่อทีมอยู่เสมอ เอธันวิทลี่ก็น่าจะเป็นขวัญใจของแฟนยูไนเต็ดได้ไม่ยากเลยครับ และพบกันใหม่ในคลิปทุกนาทีปีศาจแดงวันศุกร์นะครับ วันนี้ดูบอลกับแนทลาไปก่อน ขอให้เป็นวันพฤหัสที่ดีของทุกท่านนะครับ